กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับ ผมกับพี่ประพันธ์นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สู่เกษตรอินทรีย์
ครับผม
นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับเปิดให้คนที่สนใจนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรอินทรีย์เนี่ยมาเรียนรู้กัน
ครับผม
นะครับ เกษตรกรที่สนใจมาที่นี่จะได้เรียนรู้อะไรบ้าง
กิจกรรมในสวนทั้งหมดมันมีประมาณสิบกว่าอย่าง
ครับ
ทั้งการปลูกผักอินทรีย์ การบังคับมะนาวนอกฤดู
อืม อืม
การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน การเลี้ยงปลวกเพื่อเป็นอาหาร
อืม
ของ ไอสัตว์ที่ เราเราจะเลี้ยงต่อ แล้วก็การเลี้ยงปลา
ครับ
การเลี้ยงกบ
อืม
เตาถ่าน สองร้อยลิตร แล้วก็ อะไรนะ น้ำยา
ครับ
น้ำยาซักผ้าอเนกประสงค์เนี่ยต่างๆ
อ๋อ
หลายอย่างด้วย
ครับ
ฮะ แล้วก็ฮอร์โมนพืช
อืม อืม
ต่างๆ ปุ๋ยหมักอะไรน้ำหมักนะฮะ
ครับ
กิจกรรมก็สิบกว่าอย่าง
ครับ
ฮะ
โอ้โหที่นี่ถือว่ากิจกรรมเยอะทีเดียวนะครับตรงนี้ฮะคือชื่อสวนว่าสวนศรีสุวรรณ
ครับผม
นะครับก็เป็นนามสกุลของพี่ประพันธ์นี่แหละฮะนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่อำเภอลองนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็มาได้นะครับไฮไลท์เด่นๆเลยที่คนส่วนใหญ่มาแล้วก็ชอบติดอกติดใจ คือเรียนในเรื่องของอะไรบ้าง
ความจริงถ้าจะพูดถึงไฮไลท์นะ มันก็แทบจะทุกทุกกิจกรรมในส่วนเพราะว่าเราเป็นระบบอินทรีย์หมดนะ
อืม อืมอืม
ความจริงอินทรีย์นะผมโดยมากเกษตรกรผมจะเน้นโครงสร้างเกี่ยวกับของดิน
ครับ
ดินที่เรา ปลูกเนี่ยผมจะเน้นเกี่ยวกับว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงทางกระบวนการขั้นแรกแรกเนี่ย
ครับ
ว่าเริ่มต้นเพราะว่าโดยมากแล้วชาวบ้านเขาจะมองข้ามนี้ไป
อืม อืม
หัวใจเพราะ การทำเนี่ยเราต้องการลดลดลดปุ๋ยลงลดอะไรต่างๆลงเพื่อว่าต้นทุนเราจะไม่ค่อยมีตรงนี้
ครับ
ฮะเหมือน
อืม
แล้วก็กลับเข้ามาตรง ประเภทสัตว์ทีสัตว์ก็เหมือนเดียวกัน
ครับ
เราจะ เน้นตรงที่ว่าไม่ให้เกิดต้นทุนสูง
อื
ถ้ามีก็นิดเดียวเท่านั้นเอง
ม อืมอืมอืมนะครับคือสิ่งที่พี่ประพันธ์เน้นก็คือว่าหลายคนอาจจะมองว่าการทำการเกษตรเออนี่จะปลูกยังไงไอ้นั่นปลูกยังไงไอ้นี่เลี้ยงอะไรยังไงแต่หัวใจสำคัญที่คนมองข้ามไปนั่นคือในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน
ฮะ ถูกต้อง
นั่นคือปัญหาหลักของเกษตรกรที่คนมองข้ามไป
ใช่ใช่
อืมคนที่มาเรียนรู้ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ตรงไหนบ้างฮะ
ก็มีหลายที่ทั้ง ในใกล้เคียงต่างจังหวัด
ครับ
และ ทางของนักศึกษา
อืม
จากเชียงใหม่
ครับ
นเรศวร
อืม
แม้กระทั่งทางของ สุโขทัยธรรมาธิราชก็มีฮะ
ครับ คือมาเรียนรู้ที่นี่เลย
ฮะฮะ
นะครับ
ก็ก็มากฮะ
อืม สิ่งที่คนที่มาเรียนรู้เนี่ยฮะ ที่จะได้รับกลับไปบ้าง
อย่างเช่นการปลูกผักอินทรีย์เนี่ยเราก็จะให้ขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมดินไปยังไงให้มันเกิดจุลินทรีย์ดินสภาพอย่างนี้มันดีไหมเหมือน
ครับ
เรามีวัชพืชขึ้นมาลักษณะอย่างเนี้ยเราควรจะเอาออกหรือไม่ออกยังไงนะ
อืม อืม อ๋อ
กระบวนการเพราะว่าเราพยายามให้มันเกิด
ครับ
ตัวห้ามตัวเบียนอะไรกระบวนการต่างๆนะ
อืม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 คือทุกพื้นที่ตรงนี้คือเราไม่มีเคมีเลย
ไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวฮะ
เป็นอินทรีย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
นะครับซึ่ง
สังเกตดูได้ฮะตรงข้างนะ
ครับ อืม
จะมีทั้งสักทั้งหวายนะเราจะปลูกให้แซมกันนะ
ครับ อืม นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ในเรื่องราวของการทำการเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรก็ว่าได้
ครับผม
นะครับ จะให้ดีเนี่ยบอกล่วงหน้าหน่อยนะติดต่อมาล่วงหน้าว่าคุณต้องสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องของอะไรนะครับ
ใช่ใช่ ฮะ
แต่ถ้าจะอยากจะเรียนรู้แบบเต็มที่เนี่ยประมาณ สองถึงสาม วัน
ถูกต้องครับ
แน่นอนได้ได้รับความรู้กลับไปอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อกี้พี่ประพันธ์บอกว่าที่นี่มีในส่วนของต้นสักค่อนข้างเยอะเลย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นได้เรียนรู้ในเรื่องราวของต้นสักกัน มันแบ่งออกเป็นประเภทอะไรเยอะแยะมากมายเลยที่หลายคนนั้นมองข้ามไปครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด